ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเขต 12 พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจราชการในกรณีปกติรอบที่ 1 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด นายสุรศักดิ์ อินศรีไกร ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เขตตรวจราชการที่ 12 ประกอบไปด้วยจังหวัดร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม และจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมดร.เพชรสมร อุทุมทอง ผู้ช่วยผู้ตรวจ ลงพื้นที่ตรวจราชการในกรณีปกติรอบที่ 1 ระหว่างวันที่ 19-22 เมษายน ที่สพป.ร้อยเอ็ด เขต 1 เขต 2 เขต 3 สพม.ร้อยเอ็ด กศน.ร้อยเอ็ด อาชีวะร้อยเอ็ด การศึกษาเอกชนร้อยเอ็ด ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนโสตศึกษาร้อยเอ็ด โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ทวัชบุรี เพื่อตรวจราชการและติดตามประเมินผลตามนโยบายการตรวจราชการของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ 2565 และนโยบายเร่งด่วน กำหนดการในวันนี้นั้น เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 3 ดร.สุเทพ ปานสถาน ผอ.สพป.ร้อยเอ็ด เขต 3 พร้อมผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 3 ร่วมให้การต้อนรับ สำหรับการตรวจราชการนั้นมีวัตถุประสงค์ดังนี้คือ 1 เพื่อชี้แจงนโยบายประสานงานและเร่งรัดให้ผู้ตรวจราชการนำแผนการศึกษาแห่งชาติ แผนการบริหารราชการแผ่นดิน นโยบายของรัฐบาล และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ไปจัดทำเป็นแผนปฏิบัติราชการให้ครบถ้วน 2. ติดตามประเมินผลและเสนอแนะการบริหารงบประมาณ ในการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับหลักการศึกษา แนวทางในการจัดการศึกษาและคุณภาพมาตรฐานการศึกษา 3. เพื่อศึกษาวิจัยวิเคราะห์ติดตามและประเมินผลระดับนโยบาย เพื่อนิเทศให้คำปรึกษาเป็นการปรับปรุงพัฒนาส่วนราชการและหน่วยงานสถานศึกษา 4. เพื่อเร่งรัดติดตามความก้าวหน้าความสำเร็จปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติราชการ 5. เพื่อตรวจเยี่ยมรับฟัง และ รับฟังความทุกข์สุขความคิดเห็นนิเทศช่วยเหลือแนะนำชี้แจงเจ้าที่ที่มีสมรรถนะและให้ขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ครับ News24 สถานีประชาชน สุเทพลอยแก้วภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน